Bienvenidos a San Escobar. San Escobar.
พยายามที่จะส่งเสริมนั่นก็คือเรื่องของ resilience หรือความที่เราสามารถพูดคุยปรองดองอะไรกันได้ สามารถปรับความเข้าใจอะไรบางอย่างกันได้ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ ยอมปรับยอมลดอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ยอมเปลี่ยนรูปร่างความคิดชุดความคิดอ่าอ่าความเข้าใจอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้ Stand for the voice for voiceless ในคำนี้สวยงามมากก็คือฉันจะมายืนหยัดเพื่อส่งเสียงเพื่อเอ่อสำหรับเสียงบางเสียงที่มันไม่ได้ถูกส่งต่อไปนั่นเองนะครับชีก็พูดเรื่องของการสื่อสารนะที่แบบว่าอยากจะให้เอ่อการสื่อสารเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างความเข้าใจความรู้ใดๆก็ตามนะครับ โดยที่จะสอนเรื่องของความเอ่อเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนำมาสู่เรื่องของความสงบสุขอะไรในสังคม ส่งต่อความรักแล้วก็ความปรารถนาดีต่อคนอื่นนะครับแล้วก็เอ่อเริ่มที่จากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อสิ่งไม่ดีเอ่อความรุนแรงอะไรก็ตามเกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันส่งผลต่อเพื่อนของคุณหรือแม้กระทั่งครอบครัวของคุณนะฮะฉันในฐานะของ Miss Grand Argentina เนี่ย ฉันมาเพื่อส่งเสียงของเอ่อกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถส่งเสียงได้ที่เขามีเอ่อความฝันอะไรอย่างเงี้ยความรุนแรงเนี่ยไม่ใช่ทางออกนะฮะมาร่วมกันส่งเสียงนะครับเพื่อชีวิตเหล่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่เพียงแค่คุณอย่างเดียวหรือแม้แต่ฉันอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือทุกคนสามารถจะทำได้ Miss Grand Armenia อาร์เมเนียก็เคยมีประสบการณ์เรื่องของการได้รับความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะฮะชีก็พูดเรื่องของเอ่อความรุนแรงหรือแม้แต่ conflict อะไรอย่างเงี้ยนะมันมีผลไปทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านเอ่อสังคมวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ชีก็บอกว่าเราเริ่มได้จากเรื่องของ education ก็คือเรื่องของการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้ทุกคนได้เข้าใจเอ่อวัฒนธรรมหรือคุณค่าทางสังคมของผู้คนที่หลากหลายเอ่อแนวทางต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการให้ความร่วมมือในเรื่องของเอ่อการยุติสงครามอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะการไปเป็นส่วนหนึ่งหรือมีส่วนในของการ movement การขับเคลื่อนอะไรเหล่านั้นนั่นคือจะเป็นหนทางนี้ที่จะทำให้เรามีความมั่งคั่งในสังคมแล้วก็เอ่อเอ่อเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นหนทางในเรื่องของการพัฒนาอย่างอื่นได้ด้วย Miss Grand Australia นะฮะชีก็พูดเรื่องของการมีครอบครัวที่ดีชีวิตที่ดีมีสถานะทางสังคมอะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่หลายๆคนเอ่อคาดหวังแล้วก็อยากจะมีถูกไหมฮะแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เอ่อจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยอย่างเงี้ยโดยเฉพาะกับกลุ่มเด็กที่เขาต้องเจอความรุนแรงหรือแม้แต่เอ่อภาวะสงครามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันคือ life in darkness ก็คือชีวิตในความมืดมนนั่นเอง ในออสเตรเลียเนี่ยฉันก็คือจะมีการดำเนินการในเรื่องของการเอ่อ ให้การสนับสนุนกองทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างการตระหนักรู้ในเรื่องของเอ่อความยุยุติสงครามหรือความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฉันในฐานะของตัวแทนของประเทศเนี่ยในการที่จะมาสู่ในเวที international เนี่ยฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากจะทำให้ได้ดีที่สุดในเรื่องของการเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้อย่างเงี้ยแต่ลึกๆแล้วฉันเชื่อว่าฉันคงไม่ได้เป็นคนเดียวที่จะสามารถเอ่อเปลี่ยนโลกได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่จะยุติสงครามและก็ความรุนแรงได้เนี่ยพวกเราต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งแล้วก็ทำมันไปพร้อมกันนั่นเองนะฮะโลกของเราเนี่ยมิสแกรนด์เบลเยียมบอกว่าโลกของเราเนี่ยต้องการความสงบสุขที่มากขึ้นนะฮะแล้วก็การยุติสงครามด้วยมีเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็ความเอ่อ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ฉันขอเชิญทุกคนเลยนะในเรื่องในเรื่องของการมาร่วมส่งเสียงในการยุติสงครามแล้วก็ความขัดแย้ง มันมีประวัติศาสตร์มากมายเลยที่เราได้เอ่อเรียนรู้จากเรื่องของภาวะสงครามหรือความขัดแย้งกันในอดีตนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยเราสามารถสร้างบทใหม่ของการเรียนรู้จากสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้โลกที่เต็มไปด้วยของ humanity หรือสิทธิมนุษยชนแล้วก็ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะฮะ Miss Grand Brazil นะสวยมากในโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยนะฮะสื่อออนไลน์ของเราเนี่ยการส่ง hate speech ก็คือเรื่องของการการส่งถ้อยคำที่มันไม่ดีนะฮะในใน ถ้อยคำเกลียดชังอะไรอย่างเงี้ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยเกิดขึ้นมากแล้วก็มันกลายเป็นสิ่งทำลายแล้วก็ในรูปแบบของความรุนแรงเช่นเดียวกัน มันมีผลกระทบกับเรื่องของสุขภาพจิตด้วยและนำไปสู่เรื่องของการเจ็บป่วยทางอื่นในด้านร่างกายของผู้คนด้วยภารกิจของฉันนั่นคือเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของการเคารพซึ่งกันและกันซึ่งการเริ่มที่จะยุติการส่งต่อความเกลียดชังเนี่ยมันเริ่มต้นได้จากเรานั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเข้มข้นมากในส่วนของคลิปวิดีโอแรกนะฮะก็ต้องบอกตรงๆว่าคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการส่งเสียงของนางงามจริงๆในการที่จะส่งต่อ message อะไรบางอย่างถ้าทุกคนคุณผู้ชมลองฟังคอนเทนต์ที่สกายพยายามแปลให้ได้ดีที่สุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าหลักๆเลยนางงามเนี่ยอยากจะพูดเรื่องของ ความ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ resilience นะฮะคือความรู้สึกที่เรารู้สึกสามารถปรับเพื่อให้สถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปต่อไปกันเลยนะฮะ อืมมิสแกรนด์กัมพูชานะฮะ อืม เธอก็นำเสนอว่าจริงๆแล้วเอ่อ กัมพูชาเองก็เผชิญเรื่องของเอ่อ เอ่อภาวะสงครามมาในอดีตเหมือนกัน อืม แล้วนางก็ทำงานในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขออุทิศตัวเองให้มีความความสุขแล้วก็เอ่อ ส่งต่อเรื่องของความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย แล้วก็มี Stop the War and Violence Campaign นะฮะ Miss Grand Cameroon อืม ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมในส่วนของเอ่อการ recap ในส่วนของแคมเปญ Stop the War and Violence ก็คือจะเป็นเรื่องของการพูด speech ของนางงามนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเอ่อแคมเปญการยุติภาวะสงครามและก็ความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเป็น uniqueness อย่างหนึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญอย่างหนึ่งของเวที Miss Grand International ด้วยในการนำเสนอเอ่อจุดยืนเอ่อในเรื่องนี้นั่นเองนะครับซึ่งนางงามทุกคนเนี่ยก็พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดรวมถึงประสบการณ์ที่ตัวเองมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโดยส่วนตัวสกายแล้วรู้สึกว่ามันก็มีสิ่งที่เรารู้สึกว่าเห็นพ้องต้องกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอ่อยุติสงครามนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยสิ่งที่เห็นจากนางงามส่วนใหญ่เลยจะพูดในเรื่องของการให้ความสำคัญกับการศึกษา การให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพชีวิตเด็กที่เขาต้องเจริญเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการ บล็อกตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเด็กเหล่านี้ควรจะได้รับการเอ่อดูแลเป็นอย่างดีการเอาใจใส่แล้วก็การลงทุนอะไรเท่าที่เป็นไปได้นะครับเพื่อที่คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นและในอนาคตเองเนี่ยเขาอาจจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่มีส่วนในการผลักดันการยุติสงครามแล้วก็สร้างสังคมที่ดีต่อไปนั่นเองนะครับก็ถือว่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับการดูวิดีโอในส่วนของ Stop the War and Violence คือเราจะต้องบอกว่ามีนางงามบางประเทศที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เห็นใน introductory video ถูกไหมฮะ แต่เราก็มาเจอนางงามเหล่านั้นเนี่ยในแคมเปญ Stop the War and Violence อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ วันนี้สกายเองก็คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการแคมเปญยุติสงครามหรือ War and Violence นะครับ ซึ่งคือสามารถพิมพ์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้สกายเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย